สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you doing today? Now I am at Kata Beach, Phuket, Thailand. Do you know that Kata Beach is a great surfing destination? It is beautiful out here. And today is my very first time learning how to surfing. Um, I a little bit scared, as you know, because I'm not very good swimmer, but I'm going to try. Let's see how is it like. อ่าเพื่อนๆคะก็คือวันนี้นะใหม่ออกมาเที่ยวที่หาดกะตะค่ะ แล้วก็จะลองเล่นเซิร์ฟครั้งแรกนะคะ ไม่เคยทำมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องไปเรียนเล่นเซิร์ฟนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าหาดกะตะนะคะ สวยขนาดไหนค่ะ ไปดูกัน ข้างหลังใหม่ก็เป็นร้านขายอาหารร้านขายน้ำนะคะ จริงๆการมาเที่ยวภูเก็ตก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็เที่ยวบนเกาะนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ราคาไม่แพงค่ะสวัสดีค่ะ เอามะพร้าวหนึ่งแก้วค่ะ เอาสิบห้าพอแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อร่อย <laughs> สวัสดีค่ะ จองไว้แล้วตอนบ่ายสามค่ะ ใหม่จองเรียน surfing ที่ Surfing Begin at Phuket นะคะ ตอนนี้ใหม่ก็อยู่ที่นี่แล้วแหละ ตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้จะยืนบนบอร์ดได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ใช่ใช่สมมติว่าตอนเราพายตรงนั้นมันจะมาทางนี้ โอเคครับ พาย ทำไม
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
พายพายพายอีก พายเรื่อยๆครับพายยัง
พี่สมัยไม่น่าจะได้รอดแล้วแหละเนี่ย
เออ แต่มาข้างหน้านิดนึงด้านอ่ะ
อ่ะฟังให้นิดนึงนะ
โอเค โอเคได้อ่ะอ่ะทีนี้ลองลองลองพายดู ลองจับบอร์ดไว้
ไหม
โอเคมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
ขอถามความรู้สึกนิดนึงเป็นไง
มันสนุกมากเลยค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะยืนบนบอร์ดได้นะ แล้วมันยืนได้อะมันเจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ
อ่าจริง
I just get back from the water. I think it's fun and difficult at the same time. I just need more practicing. I will be back uh, do it again next time. เอ่อเพื่อนๆครับใหม่เพิ่งขึ้นมาจากน้ำนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ยากนะคะ แค่ต้องฝึกอีกหน่อยนึงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูวิดีโอของใหม่นะคะ แล้วก็คราวหน้าไปไหนก็ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย